ตอนนั่งสมาธิมันก็เห็นว่า เอ่อ มันเกิดขึ้น จะบอกว่าไงดีไม่รู้ว่าเห็นถูกใช่หรือเปล่าคือ รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาของมันแล้วมันก็มีอยู่เป็นธรรมดาของมันนะคะ ก็ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้แล้วมันก็เห็นว่าทุกอย่างตอนแรกมันสงสัยจะถามแต่มันก็เห็นว่าทุกอย่างมันก็แค่ชั่วคราวแล้วมันก็ดับไปเองเป็นธรรมดา
อืม
แล้วก็พอมีอันนี้ขึ้นมาอีกมันก็รู้สึกว่ามันมีตัวตนเป็นขณะขณะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็มันก็ดับไปเป็นธรรมดา
อืม อ่า เห็นอย่างนั้นน่ะ ตอนที่เห็นน่ะเห็นจริง
อืม
ณ เวลาที่เราเจริญสติอยู่ แต่ในชีวิตประจำวัน ลองดูนะ บางที มันมีความกระวนกระวายแปลกๆ เกิดขึ้น
ค่ะ
รู้สึกไหมในช่วงเนี้ย มันกระวนกระวายแบบ แบบงงๆตัวเองอะว่า เอ๊ะ มันกระวนกระวายอะไร เหมือนกับอยู่บนทางสองแพร่ง คือไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่แน่ใจ ว่าจะเอาแพร่งซ้ายหรือแพร่งแพร่งขวา รู้สึกใช่ไหมช่วงหลังๆเนี่ย อันนั้นมันเหมือนกับจุดเริ่มต้นอยู่กับการถามตัวเองว่าตกลงเนี่ยเราจะจริงจังกับ เส้นทางธรรมะการเจริญสติ ซึ่งเรายังงงๆอยู่ หรือว่าเราจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ก็ หลั่นล้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่แต่มันไม่หลั่นล้าเท่าไหร่ มันมันเจอความทุกข์อะไรมาพอสมควรเนี่ย เอ่อเหมือนกับ เจอความบีบคั้น เจอไอ้ความรู้สึกเหมือนกับไม่พอใจ ไอ้อะไรแบบโลกโลกเงี้ยนะ มันมัน มันปั่นหัวเราได้พอสมควร จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันไม่น่าพอใจละ จากแต่เดิมที่ว่าเราอยากจะพอใจกับมัน เราอยากจะอยู่กับมันเต็มที่ ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจ ครั้นจะ มาเดิน เอ่อแบบเหมือนกับว่าโอจะได้ชื่อว่าเป็นคนเจริญสติเต็มที่ หรือว่าจะเป็นคนที่มาหันหันมาเอาดีทางการปฏิบัติ มันก็เหมือนกับยัง ครึ่งครึ่งกลางกลาง คือเข้าใจหลักการ เข้าใจแล้วว่าเขาเอาอะไรกันตรงนี้ แต่เหมือนกับมีบางส่วน ที่มันยังแหว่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 งวิ่นวิ่น คือบอกไม่ถูกว่ามันแหว่งยังไง รู้แต่ว่าทางโลกมันก็เหมือนกับยืนไม่เต็มเท้าละ ทางธรรมมันก็ก้าวมายืนยังไม่เต็มที่ มันครึ่งครึ่งกลางกลาง และตรงนี้แหละที่ทำให้ ในชีวิตระหว่างวันเนี่ยเหมือนกับสับสนสับสนอยู่
มันเหมือนกับว่ามันเคยเห็นว่าทุกอย่างไม่ใช่เราแต่มันรับไม่ได้ค่ะผ่านมาสองปีที่ร้องไห้เยอะ
เข้าใจ มันยังหวงตัวตนไง เพราะตัวตัวเดิมของเราเนี่ย เรารู้สึกบอกตัวเองว่ามันน่าพอใจมาก แต่วันหนึ่ง มันเกิดความรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วไอ้ที่เราเชื่อมา ไอ้ที่นึกว่าน่าพอใจ มันกลายเป็นรู้สึกเหมือนกับว่าถูกหลอก ถูกหลอกว่าน่าพอใจ แต่ครั้นจะมาเจริญสติ คือเราไปอาจจะฟังไอ้ตรงที่เขาตั้งธงกันไว้ว่าต้องสละต้องปล่อยวาง ต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่เอาอะไรแบบบันเทิงไม่เอาอะไรแบบที่มันน่าติดใจแบบเดิมๆเลย มันก็ รู้สึกว่ายังไม่ใช่เรา และอย่างเจริญสติเนี่ย มันก็มีหลายแบบ เจริญสติในแบบที่ว่าอยู่ในระหว่างชีวิตประจำวัน กับในแบบที่ว่าต้องปลีกตัวปลีกวิเวก อาจจะเข้าห้อง ล็อกแล้วก็นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรแบบนั้นหรือไม่ก็ปลีกวิเวกไปตามสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยนะซึ่งเรายังครึ่งๆกลางๆอยู่ มันยังไม่ได้ จับอะไรแน่น ในขณะเดียวกันไอ้ที่เคยจับไปแน่นก็เริ่มคลอนแคลนนะ สภาพความคิดมันเลยเหมือนกับ ครึ่งครึ่งกลางๆทีนี้ถ้าจะเอาตรงที่ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คลายจากอาการครึ่งครึ่งกลางๆจริงๆนะ ก็คือ เราเริ่มจับทางอะไรชัดๆให้ได้ แน่ๆสักหน่อยหนึ่งอย่างเช่น ระหว่างวันถ้าจะ อาศัยลมหายใจก็ลมหายใจจริงๆ หรือถ้าอยากจะดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งบริกรรมนะ จะดูจิตดูใจดูตามสภาพอะไรทางใจไปเนี่ย ก็เอาให้แน่นอน เวลาที่เกิดความรู้สึกเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆจะได้เห็นความครึ่งครึ่งกลางๆนั้นชัดขึ้น อย่างตอนที่ เห็นว่าณลมหายใจนี้ เรายังครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ พอลมหายใจต่อมาด้วยการเห็นนั้นมันจะรู้สึกเต็มขึ้นมามันมันเหมือนไอ้อาการครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยมันถูกมันถูกเติมเต็ม ด้วยความรู้สึกถึงลมหายใจ แล้วเดี๋ยวมันก็อาจจะแหว่งแหว่งวิ่นวิ่นใหม่ นะ ตัวที่มันเหมือนกับสลับไปสลับมาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเรามีลมหายใจเป็นราวเกาะ เป็นเครื่องช่วยพยุง ว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่กับลมหายใจแน่ๆถ้าไม่งั้นเนี่ย ในภาวะครึ่งๆกลางๆมันเหมือนกับเราไม่รู้จะจับอะไรเป็นหลัก เข้าใจพอยนะ ที่ผ่านมามันคล้ายๆไม่มีหลักที่ชัดเจนเท่านั้นเอง คือเรารู้เข้าใจทำความเข้าใจอะไรมาหมดแล้ว ปฏิบัติมาหมดแล้วแต่มันทำไมไม่รู้ว่ามันมีความรู้สึกครึ่งๆกลางๆตรงนั้นแหละเพราะว่ามันไม่มีหลักที่ชัดเจน ใจของเราใจประเภทนี้มันต้องการหลักที่ชัดเจน ว่าเราจะเกาะอะไร ถ้ามันไม่มีที่เกาะที่ตั้ง มันจะรู้สึกเหมือนกับคนที่ ลอยคออยู่กลางทะเล รู้แล้วอยากขึ้นเกาะอยากขึ้นฝั่ง แต่ไม่แน่ใจ ว่าฝั่งไปทางไหน แล้วจะอาศัยอะไร เป็นเครื่องพยุงตัว เห็นเป็นภาพทางใจไหม ที่ผ่านมามันเหมือนลอยคออยู่ แล้วถูกคลื่นซัดไป ซัดมาคลื่นในที่นี้ก็คือคลื่นความสงสัย ทั้งๆที่เหมือนทำความเข้าใจหมดแล้วรู้หมดแล้วแต่คลื่นความสงสัยก็ยังซัดเราอยู่ นะ อาศัยลมหายใจเป็นที่ตั้งเป็นเป็นเครื่องสังเกต ว่าในแต่ละขณะความสงสัยมัน ความรู้สึกว่ามันแหว่งแหว่งวิ่นวิ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ลมหายใจไหนและลมหายใจต่อมามันเท่าเดิมหรือเปล่านะ